ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของมรดกมาลุยข้อสอบนะฮะการสละมรดกกันต่อเลยนะครับนะเอ้าพอจะจำกันได้อยู่เนาะไม่ทบทวนแล้วนะจ๊ะมาลุยข้อสอบกันเลยเนาะนางพรเจ้ามรดกอยู่กินกับนายแชมป์โดยไม่ได้จดทะเบียนมีบุตรด้วยกันสามคนคือนายเอกนายโทและนายตีซึ่งเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนางพรเขานะครับเพราะว่านางพรเนี่ยเขาคลอดมากับมือเลยเนี่ยนะครับนะเอ้านายเอกมีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายคือนางสตังนะครับมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กชายกล้านะครับนายเอกและนางสตังไปจดทะเบียนรับเด็กหญิงเอ่อนาน่านะครับมาเป็นบุตรบุญธรรมอีกหนึ่งคนนะครับนะใช่ไหม เอกอ่ะใช่มีลูกตัวเองหนึ่งคนอยู่แล้วคือเอ่อกล้าแล้วก็ไปจดทะเบียนรับเด็กหญิงนาน่ามาเป็นบุตรบุญธรรมอีกเนี่ยนะครับนางพรทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกทั้งหมดของตนให้กับนายตรีลูกชายคนเล็กที่นางพรเนี่ยรักมากแต่เพียงผู้เดียวฮะโอ้โหต่อมานายเอกประสบอุบัติเหตุถึงแก่ความตายครับหลังจากนั้นนางพรก็ถึงแก่ความตายมีทรัพย์มรดกทั้งสิ้น เก้าแสน บาทนายตรีบอกว่าไม่อยากรับมรดกของนางพรแต่เพียงผู้เดียวจึงสละมรดกของนางพรในฐานะผู้รับพินัยกรรมโดยทำเป็นหนังสือมอบไว้กับผู้อำนวยการเขตดุสิตนะให้ท่านแบ่งมรดกของนางพรครับทำได้ไหมทำได้เพราะนายตรีเนี่ยลูกชายคนเล็กหัวแก้วหัวแหวนของนางพรเขาเลยฮะโอ้โหมีกี่ฐานะจ๊ะเนี่ยมีสองฐานะนะคือฐานะทายาทโดยธรรมและฐานะผู้รับพินัยกรรมแต่ตัวเองสละฐานะไหนฮะสละฐานะผู้รับพินัยกรรมเพราะฉะนั้นยังรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมได้อยู่หรือเปล่ายังได้อยู่นะจ๊ะโอเคไหมอ้าวดูเพดิกรีกันหน่อยสิ พรนะครับอ่าอยู่กินกับแชมป์แต่ว่าลูกทั้งสามคนคือเอกโทตรีก็เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายเอกเนี่ยมีเมียคือสงกรานต์มีลูกที่ชอบด้วยกฎหมายคือกล้ามีลูกบุญธรรมคือนาน่านะครับนะเอ้าใครสร้างเรื่องก่อนครับคนที่สร้างเรื่องก่อนคือในเอกตายไปก่อนใช่ไหมจ๊ะพอตายไปก่อนปั๊บเนี่ยถามว่าในกรณีที่ทายาทถึงแก่ความตายก่อนเจ้ามรดก คนที่จะเป็นผู้สืบสันดานที่จะมารับมรดกแทนต้องใช้สิทธิ์รับมรดกแทนที่หรือใช้สิทธิ์สืบมรดกนะตายก่อนเจ้ามรดกใช้สิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์รับมรดกแทนที่ใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าใครใครใช้สิทธิ์ได้จ๊ะคนเดียวที่ใช้สิทธิ์ได้คือเออกล้าฮะเพราะเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงนาน่าจะใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะนาน่าเป็นแต่เพียงผู้สืบสันดานธรรมดาไม่ใช่ผู้สืบสันดานโดยตรงเนื่องจากนาน่าเป็นลูกบุญธรรมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใน part นี้เนี่ยกล้าจะมารับแทนนาน่าไม่ได้สงกรานต์ไม่ได้แชมป์ไม่ได้เพราะแชมป์เป็นผัวนอกสมรสใช่ไหมจ๊ะ เอ้าใครสร้างเรื่องอีกฮะตรีสร้างเรื่องฮะอุ้ยตรีสร้างเรื่องคืออะไรฮะตรีเนี่ยเขามีสองฐานะก็มองเขาเป็นสองคนคนที่หนึ่งก็คือในฐานะผู้รับพินัยกรรมผอจุดกับในฐานะทายาทโดยธรรมทอจุดในฐานะผู้รับพินัยกรรมเขาเอาไหมเก้าแสนเขาไม่เอาฮะแต่จริงๆถ้าเกิดเขาเอาก็จบแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องมาวินิจฉัยอะไรอีกใช่ไหมจ๊ะเขาไม่เอาเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่เอาเนี่ยเขาสละเนี่ยข้อกำหนดในพินัยกรรมมันก็ตกไปเงิน เก้าแสน ต้องกลับมาสู่กองที่จะแบ่งแก่ทายาทโดยธรรมใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ในฐานะผู้รับพินัยกรรมเขาได้สิ้นไปแล้วเนื่องจากสละไปแล้วเนี่ยแต่ในฐานะทายาทโดยธรรมยังอยู่ไหมยังอยู่เพราะฉะนั้นเงินเท่าไหร่จ๊ะเงิน เก้าแสนเนี่ยจะแบ่งกี่เอียวจ๊ะแบ่งสามเอียวนะหนึ่งเอกโทตรีคนละ สามแสน ใช่ไหมจ๊ะเออคนละ สามแสน ตรียังมีสิทธิ์ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย สามแสน เนี่ยยังมีสิทธิ์ได้อยู่เพราะเขายังเหลือฐานะทายาทโดยธรรมอยู่ใช่ไหมจ๊ะโทได้อยู่แล้วเอกได้ไหมเอกไม่ได้เพราะเอกเสียสภาพบุคคลไปแล้วคนที่มารับแทนคือใครจ๊ะคือนายกล้านั่นเองนะจ๊ะแชมป์ได้ไหมแชมป์เป็นผัวนอกสมรสไม่ได้ก็ตกแก่กล้าสามร้อยโทสามร้อยแล้วก็ตี สามร้อย เค นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเมื่อนางพรถึงแก่ความตายมีทรัพย์มรดก เก้าแสน ทำพินัยกรรมยกให้ตรีโดยหลักแล้ว เก้าแสน เนี่ยย่อมตกแก่นายตรีแต่เพียงผู้เดียวในฐานะผู้รับพินัยกรรมอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อนายตรีได้ทำหนังสือสละมรดกในฐานะผู้รับพินัยกรรมมอบให้กับผู้อำนวยการเขตดุสิตไปแล้ว ถือได้ว่าการสละมรดกนั้นเป็นการสละมรดกโดยชอบด้วยกฎหมายดังนั้นข้อกำหนดในพินัยกรรมจึงตกไปต้องนำเงินมรดกทั้งหมด เก้าแสน บาทนั้นไปแบ่งปันแก่ทายาทโดยธรรมนะครับนะสำหรับทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก็คือเอกโทตรีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายในฐานะผู้สืบสันดาน เอ่อโดยจะได้ส่วนแบ่งเท่าเท่ากันคนละ สามแสน บาทส่วนนายแชมป์ซึ่งเป็นสามีนอกสมรสไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่ทายาทโดยธรรมไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของนางพรนะครับเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่านายเอกได้ถึงแก่ความตายไปก่อนจึงถือได้ว่านายเอกไม่มีสภาพบุคคลอยู่จึงไม่อาจรับมรดกได้แต่เมื่อนายเอกมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือเด็กชายกล้าเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงนะครับนะเด็กชายกล้าจึงมีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นางพรในแทนที่นายเอกได้นะครับเนาะส่วนสตางค์นะครับภริยานะครับและเด็กหญิงนาน่าบุตรบุญธรรมนั้นไม่มีสิทธิ์รับมรดกเพราะไม่ใช่เอ่อรับมรดกแทนที่เพราะไม่ใช่อะไรฮะผู้สืบสันดานโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นมรดกของพรย่อมตกแก่กล้าโทและตรีนะครับอย่าลืมตรีนะตรีนี่เขายังมีสิทธิ์ได้อยู่นะจ๊ะเพราะว่าอะไรฮะเพราะเขามีสองฐานะนะเขาเสียไปฐานะเดียวอีกฐานะหนึ่งเขายังมีสิทธิ์ได้รับอยู่ในฐานะทายาทโดยธรรมนั่นเองนะจ๊ะโอเคไหมไม่ยากเนาะไปเลยไปกันต่อ เขาบอกว่าในชัยฮะอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางพรมีบุตรด้วยกันนะครับเอ่อสองคน คือในอึ่งแล้วก็ในสองถามว่าใครเป็นเจ้ามรดกในเคสนี้ฮะในอึ่งนะเออลืมไฮไลท์สีบานเย็นนะจ๊ะ ในชัยฮะให้บุตรทั้งสองคนเนี่ยได้ใช้นามสกุลแล้วก็อุปการะเลี้ยงดูฮะแสดงว่ามีการรับรองกันโดยพฤติการเลยแหละ ต่อมาครับนายโพนางพรเนี่ยเลิกลากับนายชัยครับไปจดทะเบียนรับนายเอกมาเป็นบุตรบุญธรรมโดยชอบด้วยกฎหมายหลังจากนั้นนะสามปีนางพรก็ถึงแก่ความตาย นายอึ่งฮะไปมั่นกับนางสาวเหมียวกะว่าจะจัดงานสมรสกันในอีกหกเดือนข้างหน้า แต่ก่อนถึงวันงานในอึ่งได้ถึงแก่ความตายจากอุบัติเหตุรถฟั่มนะครับนะมีทรัพย์มรดกอยู่สองล้านในอึ่งไม่ได้ทำพินัยกรรมยกให้แก่ผู้ใดฮะภายหลังอึ่งถึงแก่ความตายในสองซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยฮะก็ทำหนังสือมอบแก่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ว่า มรดกของอึ่งที่ตนจะได้นะ ขอรับไว้แต่เพียงครึ่งเดียวส่วนอีกครึ่งหนึ่งขอมอบให้กับนายชัยผู้เป็นบิดาให้วินิจฉัยว่าทรัพย์มรดกของนายอึ่งจะตกแก่ผู้ใดฮะหนึ่งหกหนึ่งสามบอกเลยฮะห้ามสละแต่บางส่วนแล้วก็ห้ามสละโดยมีเงื่อนไขนี่พี่เล่นสละบางส่วนไม่พอพี่ยังมีเงื่อนไขอีกว่าอีกครึ่งหนึ่งให้กับคุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นการสละมรดกที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องเลยนะฮะ <laughs> เอาเขียนเพดิกรีกันนิดนึงนะฮะ ชัยนะครับนะอยู่กินกับพรมีลูกสองคนคืออึ่งแล้วก็สองนะจริงๆควรจะต้องมีมีมีดาวด้วยเนาะเออมีดาวว่ารับรองแล้วเนี่ยนะครับนะแต่จริงๆมันไม่จำเป็นเพราะว่าในเคสเนี้ยคนที่เป็นเจ้ามรดกมันไม่ใช่คุณพ่อแต่เจ้ามรดกมันคือคุณลูกนะครับนะเอ้าทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับนะ เออ นางพรเนี่ยนะครับเลิกกับชัยแล้วก็ไปจดนายเอกมาเป็นบุตรบุญธรรมนะครับนะเอ้าทีนี้ในเคสนี้ก่อนจะไปดูเนี่ยเราดูกันก่อนสิว่า ถามว่าเคสเนี้ยเหลือทายาทอันดับไหนบ้างหนึ่งทายาทอันดับหนึ่งมีไหมไม่มี อึ่งไม่มีลูกใช่ไหมจ๊ะผู้สืบสันดานไม่มีสักคนเลยหนึ่งก็ตัดทิ้งไป สองนางพรแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมใช่เพราะเขาคลอดมากับมือเขาเป็นแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายแต่อย่างไรก็แล้วแต่น่าเสียดายครับนางพรได้ถึงแก่ความตายไปก่อนแล้ว นายชัยใช่ไอเป็นผู้สืบสันดานทายาทอันดับสองไหมเอ้ยไม่ใช่ผู้สืบสันดานขออภัยเป็นทายาทอันดับสองไหมไม่ใช่เพราะชัยเป็นแต่เพียงพ่อนอกกฎหมายใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นนายชัยมีสิทธิ์รับมรดกลูกไหมไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นทายาทอันดับสองก็ไม่มีก็จะเหลือทายาทอันดับไหนทายาทอันดับสามก็คือในสองซึ่งเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ใช่ไหมจ๊ะเป็นทายาทอันดับสามนะครับนางเหมียวเป็นคู่สมรสไหมไม่ใช่เป็นแค่เพียงคู่มั่นก็ไม่เกี่ยวอีกนายเอกเป็นพี่น้องต่างบิดามารดาไหมไม่ใช่เป็นลูกบุญธรรมไม่เกี่ยวเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่จะได้ก็คือในสองนั่นแหละแต่ทีนี้ในสองจะได้ไหมล่ะเคสเนี่ยคำตอบคือได้เพราะในสองเนี่ยเรียกได้ว่ามีการสละมรดกก็จริงแต่พี่เขาเล่นท่ายากไปหน่อย <laughs> พี่เล่นสละแต่เพียงบางส่วนแล้วก็สละโดยมีเงื่อนไขเนี่ยมันเป็นการสละที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ถือได้ว่าพี่สองไม่มีการสละเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยในสองจะเอ่อเรียกได้ว่า มีสิทธิ์ได้รับมรดกอยู่ไหมมีสิทธิ์เพราะการสละของมรดกเอ่อการสละมรดกของในสองนั้นเนี่ยเขาเล่นท่ายากไปหน่อยมันไม่มีผลตามกฎหมายเพราะฉะนั้นถามว่ามรดกทั้งหมดสองล้านบาทจะตกแก่ใครฮะก็ตกแก่ในสองคนเดียวเท่านั้นเองนะครับนะตามอุทาหรณ์ครับการที่ในอึ่งครับเจ้ามรดกถึงแก่ความตายโดยที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ มีทรัพย์สมบัติมรดกคือเงินสองล้านบาทจึงตกแก่ทายาทโดยธรรมนะครับซึ่งทายาทโดยธรรมของนายอึ่งนะครับเมื่อนายอึ่งไม่มีทายาทโดยธรรมอันดับที่หนึ่งไม่มีทายาทโดยธรรมอันดับที่สองเนื่องจากมารดาตายไปแล้วแล้วก็ตัวนายชัยซึ่งเป็นบิดาไม่ใช่บิดาที่ชอบด้วยกฎหมายแม้ว่านายชัยจะรับรองนายอึ่งเป็นบุตรก็ไม่ทำให้นายชัยเป็นทายาทโดยธรรมของตัวลูกก็คือพูดง่ายๆพ่อแม้จะรับรองลูกเป็นเอ่อเอ่อรับรองลูกเนี่ยนะฮะโดยพฤติการหรือพฤตินัยอะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่ทำให้พ่อนั้นมีสิทธิ์ในการรับมรดกของลูกนะครับ เอ่อแต่อย่างใดเนี่ยมันมันมันตกมาเนี่ยนะอีกทั้งนางพรซึ่งเป็นมารดาที่ชอบด้วยกฎหมายก็ถึงแก่ความตายไปก่อนแล้วนะครับนะไม่มีสภาพบุคคลที่จะรับมรดกทรัพย์มรดกทั้งหมดจำนวนสองล้านบาทจึงตกแก่นายสองซึ่งเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทายาทอันดับที่สามแต่เพียงผู้เดียวส่วนนายเอกซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมนะฮะของนางพรมิใช่ทายาทโดยธรรมของอึ่งแต่อย่างใดเพราะมิใช่พี่น้องร่วมบิดามารดานะฮะหรือต่างต่างบิดาอะไรก็ต่างเออไม่ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับไม่ได้มีเอ่อเรื่องเนื้อเชื้อไขของตัวนางพรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนนางเหมียวนะครับก็เป็นเพียงคู่มั่นไม่ใช่คู่สมรสตามกฎหมายนะครับจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเพราะไม่ใช่ทายาททายาทโดยธรรมในฐานะของคู่สมรสนะครับ สำหรับกรณีของนายสองนะครับได้ทำหนังสือมอบไว้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ว่ามรดกของนายอึ่งนั้นตนขอรับไปเพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งขอมอบให้กับนายชัยผู้เป็นบิดาถือได้ว่าเป็นการสละมรดกแต่เพียงบางส่วนจะกระทำไม่ได้แล้วก็เป็นการสละโดยมีเงื่อนไขด้วยนะครับเนาะเมื่อนายสองสละมรดกฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งหกหนึ่งสามจึงถือได้ว่านายสองไม่ได้มีการสละมรดกแต่อย่างใด นายสองจึงยังคงมีสิทธิ์ได้รับมรดกของนายอึ่งทั้งหมดในฐานะทายาทโดยธรรมมรดกทั้งหมดสองล้านบาทจึงตกแก่นายสองแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็เป็นกรณีเล่นทายากไปหน่อยนะครับเอ้าอีกสักข้อหนึ่งครับ นางขาวครับมีบุตรชายหนึ่งคนชื่อนายเมฆนะครับนะซึ่งนายเมฆเนี่ยเป็นเจ้ามรดกแน่นอนนะครับสีบานเย็นอย่างนี้นายเมฆมีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายคือนางเกรซนะครับมีบุตรสองคนเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือนายเอกและก็นายโทนายเอกจดทะเบียนสมรสกับนางนายมีบุตรคือเด็กชายหนึ่งเด็กเอ่อนายเอกและนางนายอยากมีบุตรสาวจึงไปรับเด็กหญิงสองมาเป็นบุตรบุญธรรมนะครับจดทะเบียนถูกต้องนายโทมาขอเงินนายเมฆไปลงทุนเพื่อทำกิจการโดยบอกว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวทรัพย์สินใดๆกับนายเมฆอีกทั้งได้ทำหนังสือมอบไว้กับนางเกรซมีข้อความว่าถ้านายเมฆถึงแก่ความตายนายโทจะขอสละมรดกทั้งหมดของนายเมฆต่อมานายเอกก็ถึงแก่ความตายก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนายเมฆก็หัวใจวายตายไม่ได้ทำพินัยกรรมมีเงินอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเป็นทรัพย์มรดกนั่นเองถามว่าในเคสนี้การสละมรดกทำถูกต้องหรือทำผิดทำผิดผิดอยู่สอง สองข้อคือหนึ่ง พี่เล่นสละมรดกก่อนเจ้ามรดกตายนะครับฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งหกหนึ่งเก้าและพี่ท่านก็ทำไม่ถูกวิธีด้วยคือแทนที่ท่านจะทำเป็นหนังสือแล้วก็มอบไว้ให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่หรือคุณจะทำเป็นหนังสือประนีประนอมยอมความกับทายาทคนใดคนหนึ่งก็ได้พี่เล่นทำหนังสือมอบไว้กับกับใครฮะกับเมียเจ้ามรดกไม่เกี่ยวเลยเนี่ยนะฮะ <laughs> แบบนี้ก็ผิดเงื่อนไขการสละมรดกเพราะนั้นถือว่าในโทมีการสละมรดกไหมไม่มี <laughs> เอ้าเขียนกันนิดนึงนะครับเอ่อขาวมีบุตรคือเมฆเมฆเป็นสามีภรรยากับนายเกสนะครับเนาะมีลูกสองคนเป็นลูกที่ชอบกฎด้วยกฎหมายคือเอกและโทนะครับเอกมีลูกคือหนึ่งและสองนะครับใครตายก่อนครับเอกตายโอ้ ลืมเขียนลืมลืมเอาไอ้ตัวนี้มาแปะนะครับใครตายก่อนครับ ใครตายก่อนเอกตายก่อนใช่ไหมจ๊ะพอเอกตายก่อนเจ้ามรดกปั๊บใครมารับมรดกแทนที่เอกครับกรณีที่ตัวทายาทนั้นตายก่อนเจ้ามรดกต้องใช้สิทธิ์รับมรดกแทนที่พอใช้สิทธิ์รับมรดกแทนที่นั้นทายาทจะต้องเป็นทายาทแบบไหนนะจ๊ะเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงเนาะเพราะฉะนั้นในหนึ่งถึงจะมีสิทธิ์มารับมรดกแทนที่ตัวในเอกในสองมารับมรดกแทนที่ได้ไหมไม่ได้เพราะไม่ใช่ผู้สืบสันดานโดยตรงเพราะเป็นเพียงแค่บุตรบุญธรรมนะครับนะอ้าวเพราะฉะนั้น ในเมฆมีทายาทอันดับหนึ่งคือในเอกแล้วก็ในโทแม้ในเอกตายไปก่อนแล้วในหนึ่งก็มารับแทนนะครับมีทายาทโดยธรรมอีกหนึ่งคือใครจ๊ะคือนางเกรซทายาทอันดับ infinity มีทายาทโดยธรรมอีกหนึ่งคนคือใครจ๊ะคือนางขาวทายาทอันดับสองใช่ไหมจ๊ะหนึ่งไม่ตัดอันดับสองใช่ไหมอันนี้อันนี้ไม่ใช่สองนะจ๊ะอันนี้หนึ่งเนาะหนึ่งไม่ตัดสองและหนึ่งกับสองก็ไม่ตัด infinity ใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลมีสี่เอี่ยวได้เท่ากันใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้เท่าๆกันมีแสนสองก็รับกันไปคนละเท่าไหร่จีจ๊ะคนละ สามหมื่น ทีนี้เนี่ยถามว่าการที่ในโทสละมรดกเนี่ยสละถูกต้องไหมล่ะไม่ถูกสละก่อนแถมทำวิธีก็ไม่ถูกอีกแทนที่จะมอบหนังสือสละมรดกไว้ให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ดันเอาไปมอบไว้ให้กับนางเกรซเมียเจ้ามรดกซะงั้นนะฮะไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นถือว่าการสละมรดกของนางนายโทเนี่ยถูกต้องไหมไม่ถูกถือว่ามีการสละไหมไม่ถือว่าเคยมีการสละเลยเพราะฉะนั้นนายโทยังคงมีสิทธิ์อยู่นายเอกแม้ไม่มีสิทธิ์ในหนึ่งก็มารับแทนเกรซมีสิทธิ์ขาวมีสิทธิ์เพราะฉะนั้นแบ่งกันคนละสี่เอี่ยวก็คนละ สามหมื่น บาทนั่นเองนะจ๊ะ เออเหนื่อย ในเมฆถึงแก่ความตายไม่ได้ทำพินัยกรรมนะครับเงินแสนสองตกแก่ทายาทโดยธรรมทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก็คือนางขาวนะครับมารดามีสิทธิ์ได้รับมรดกได้รับส่วนแบ่งเสมือนทายาทชั้นบุตรนะจ๊ะนางเกรซภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายในฐานะคู่สมรสมีส่วนแบ่งนะครับเสมือนทายาทชั้นบุตรเช่นเดียวกันนายเอกและนายโทซึ่งเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเป็นผู้สืบสันดานในทายาทลำดับที่หนึ่งเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่านายเอกได้ถึงแก่ความตายไปก่อนเจ้ามรดกจึงไม่อาจรับมรดกของตัวในเมฆได้เพราะไม่มีสภาพบุคคลนะครับเมื่อในเอกมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือในหนึ่งและในหนึ่งก็เป็นผู้สืบสันดานโดยตรงนะครับเนาะจึงมีสิทธิ์ที่จะรับมรดกแทนที่ในเอกได้ส่วนเด็กหญิงสองเป็นเพียงบุตรบุญธรรมมิใช่ผู้สืบสันดานโดยตรงนะครับนะจึงไม่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่ในเอกนะครับนายโทแม้จะทำหนังสือมอบไว้กับนางเกรซนะครับว่าถ้าเกิดในเมฆถึงแก่ความตายตนจะสละมรดกนะครับของในเมฆถือเป็นการสละสิทธิ์อันจะมีในภายภาคหน้าในการสืบมรดกของตัวเจ้ามรดกคือในเมฆที่ยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้นเป็นการแสดงเจตนาที่ฝ่าฝืนมาตราหนึ่งหกหนึ่งเก้า การสละมรดกจึงไม่มีผลนะครับนะอีกทั้งยังทำผิดวิธีด้วยเนี่ยจ้ะอ่าไม่ได้เขียนไว้จะเขียนด้วยก็ได้ครับอาจารย์จะได้รู้ว่าเราแม่นนะครับเนาะนายโทจึงยังมีสิทธิ์รับมรดกของนายเมฆอยู่ก็ได้เท่าๆกันคนละ สามหมื่น บาทนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของการสละมรดกแบบท่ายากนะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวใน part ต่อไปจะเป็น part ที่ค่อนข้างซับซ้อนแต่ไม่ได้ยากเลยนะครับก็คือการสละมรดกแต่ไม่ได้เสียสิทธิ์ในการรับมรดกแทนที่พูดง่ายๆเป็นการสละมรดกคุณพ่อแต่ไม่ได้สละมรดกคุณปู่นั่นเองนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันครับสวัสดีครับ